Ho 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 สวัสดีเด็กๆทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ของวัน christmas กันแล้ว santa คลอสก็เลยออกมาเจอเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ santa คลอสจะสอนพวกเราทำโลกเวทมนต์ในดินแดนน้ำแข็งกัน เอาลองดูสิ โลกนี้สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาเลยนะ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆ ชอบไหม เดี๋ยว santa คลอสเนี่ยจะสอนพวกเราเริ่มประดิษฐ์กันแล้วนะ ส่วนผสมออกมาได้เลย ส่วนผสมของเราก็ออกมากันแล้ว มาดูซิมีอะไรกันบ้างเด็กๆลองเดาดูนะว่าเราจะใช้ในการสร้างอะไรขึ้นมากัน อย่างที่หนึ่งมีผงฟู อย่างที่สองกาวน้ำ อย่างที่สามน้ำยาล้างตา แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นน้ำเปล่า ของออกมาพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเด็กๆ ทุกคนเตรียมแผ่นรองโต๊ะนิดนึงนะ แล้วก็แก้วเปล่า พร้อมกับไม้คน สิ่งแรกที่เราจะใส่เข้าไปก็คือ กาวน้ำใสอันนี้ ใส่เข้าไปในแก้ว นี่ใส่เข้าไปในแก้วประมาณนี้นะ ส่วนผสมถัดไปที่เราจะใส่ ผงฟูใส่เข้าไปในนี้ได้เลย ใส่ผงฟูไปเราก็คนครับ ทุกคนคนเข้าไปเลยครับ คนให้เข้ากันแบบนี้ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ พอคนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวใส่น้ำยาล้างตาเป็นส่วนผสมสุดท้าย น้ำยาล้างตาใส่เข้าไปได้เลย ใส่แล้วก็คนต่อครับคน เด็กๆค่อยๆคนไป พอจะเดาได้หรือยังว่าของที่เราประดิษฐ์อยู่เนี่ยคืออะไร แล้วเราก็จะได้ slime ขึ้นมา พอเราได้ slime หิมะมาแล้วนะครับทุกคน ขั้นตอนถัดไปเราก็จะนำ slime หิมะใส่เข้าไปในโลกเวทมนต์ของเรา เริ่มจากขวดที่มีน้ำของเรานะ ใส่น้ำสักครึ่งหนึ่งพอ แล้วเลือกสีผสมอาหารสีที่ชอบ santa เนี่ยชอบสีน้ำเงิน santa เลยจะหยดสีน้ำเงินลงไป สัก 1-2 หยดก็พอ จุ๊บ พอหยดสีเข้าไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะเด็กๆ รอให้สีผสมกันก่อน พอสีผสมกันแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวใส่ slime หิมะเพื่อสร้างโลกเวทมนต์ในดินแดนน้ำแข็งของเรา ต่อไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะทุกคน เราจะนำ slime หิมะของเราใส่เข้าไปในขวดอย่างระมัดระวัง โดยการใช้ไม้คน จับ slime ขึ้นมา แล้วค่อยๆหยอดลงไป เย้ ในที่สุดดินแดน slime หิมะของพวกเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน เด็กๆสามารถเอาไปตกแต่งตามบ้านเพื่อความสวยงามต้อนรับวัน christmas ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวัน christmas ที่จะถึงนี้ Merry Christmas Ho Ho Ho!